นั่งนั่ง you can นี่ไง Yeah, together.
โอเค
Rustic Hostel. Okay, good. One, two, three.
Muong
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรม Rustic Hostel เมืองซาปานะคะ ซึ่งคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ค่ะ เป็นโรงแรมที่มีคนนิยมมาพักเยอะเหมือนกันนะ ไม่ว่าคนไทยหรือต่างชาติก็ตาม แล้วเขาจะมีห้องแบบ 2 สไตล์นะคะ มีทั้งเป็นห้องพักเดี่ยวที่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็จะเป็นห้องรวมแบบ bunk bed นะคะ เป็นเตียง 2 ชั้น แล้วก็ใช้ห้องน้ำรวม ซึ่งถ้าใครที่อยากจะประหยัดแบบ backpack อย่างเงี้ย ก็สามารถจองห้องพักได้ราคาคืนละ100-200 บาทต่อคนเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นห้องเดี่ยวก็ประมาณ 600 บาทนะคะ และเขาก็มีบริการ breakfast ตอนเช้าด้วย คนละประมาณ 80 บาท นี่ค่ะ ชื่อโรงแรม Rustic Hostel บรรยากาศข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะ
เรามาจองที่ซาปานะครับ ห้องได้ห้อง 202
201
201 ขอโทษที
โรงแรม Rustic
โรงแรม Lustig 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 Hotel และซาปา นี่คือห้องที่เราพัก 2 คืน นี่คือห้อง 201 นะครับ
ห้องกว้าง ที่นั่งเล่น โอ้โห ทีวีจอใหญ่มากค่ะ
ทีวีจอยักษ์โซนี่ด้วยนะ แล้วก็มีตู้เย็น มีชั้นวางของ นี่คือห้องของเราที่เราพัก 2 คืนนะครับ มาดูห้องน้ำกัน
ราคาคืนละประมาณ 680 บาท
ราคาอยู่ที่ 680 บาทต่อคืน เราจองไว้ 2 คืน แท้จริงจะจองตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แต่ว่าห้องเต็มห้องไม่ว่าง เรามาดูซิว่าตรงนี้มีอะไรกัน โอ้
รับบรรยากาศธรรมชาติอ๋อเป็น smoking area นะคะใช้ได้เลยค่ะ ราคาดีมาก
600 กว่าบาทไม่ถึง 700
หาได้ยังไง
ประเทศไทยไม่มีรับรอง หาไม่ได้เลย